ำรวจภูธรจังหวัดตรัง ท่านพลตำรวจตรีจิรวัฒน์อุดมสุข จะมาให้การบรรยาย
เรียน และคณะ ตลอดจน นักเรียนโรงเรียนเสนาธิการต้องนำไปประชุมเย็นวันนี้นะ ท่านเลยต้องเรียกนะครับท่านรองผู้ว่าไปประชุมเร่งด่วนเพื่อจะนำข้อมูลไปเสนอ ต่อคณะกรรมการ คณะครูบาอาจารย์ที่มาร่วมในวันนี้นะครับได้รู้ประวัติ ความเป็นมาของจังหวัดตรังของเรา ว่าจังหวัดตรัง
ขอต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดตรังเมืองพระยารัศดาชาวประชาใจ
จังหวัดตรังนั้นเป็นเมืองที่ มีโอโซนที่ดีนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าท่านจะได้ชมตลาดหน้าเดิน เมืองตรังของเรานั้นมันเป็นเมืองที่ลักษณะนะครับเหมาะในการที่จะเดินออกกำลังกาย นะครับและที่สำคัญสองข้างทางก็มีอาหาร คุยกันทานอาหารกันไปนะครับ หรือแม้แต่ที่เมื่อโอกาสหน้านะครับ พวกคณะโรงเรียนเสนาธิการทหารเกาะแก่งต่างๆที่มีโรงแรมรีสอร์ทสวยงามมากนะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านซึ่งท่านติดราชการดังที่กล่าวไปแล้วขอต้อนรับพวกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับและขอให้ท่านมีความสุข ในช่วงที่อยู่ที่ มีคำถามก็เชิญนะ
ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผม ธีรวัฒน์หวังสิริเลิศเป็นจังหวัดตรังนะครับ จังหวัดตรังเนี่ยเป็น จังหวัด สนามบิน พาณิชย์แรกๆของภาคใต้ แล้วก็มีเส้น
นะครับโดยเฉพาะ จังหวัดตรังนั้นเป็นเมืองนายกนะครับ เรามีพระท่านนายกรัฐมนตรีคือท่านพระท่านชวนหลีกภัย นะครับท่านเป็นนายกรัฐมนตรีถึง2 สมัยนะฮะ